ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลด่ามา หมอปลาแฉกลับ ความจริงปรากฏหมอปลาแจงช่วยลุงพลโกหก ปักธูปกลับหัว ยืนยันความคิดหมอเขมร ถ้าหลายคนยังจำกันได้ เรื่องราวความสัมพันธ์ของหมอปลากับลุงพล ในตอนที่ยังคงไม่แตกคอกันนั้น มีช่วงหนึ่งที่ลุงพลป้าแต๋นได้กล่าววาจาสาบานว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ แต่ไม่ขอดื่มน้ำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก บ้านกกอก หมู่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เหมือนคนอื่น แต่จะดื่มที่วัดพระแก้วที่เดียว พร้อมกันนั้นลุงพลได้เลือกที่จะปักธูปกลับหัว ในพิธีกล่าววาจาสาบานดังกล่าว จนเกิดความไม่พอใจแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ขณะนั้นหมอปลาได้อธิบายการกระทำนี้ของลุงพลไว้ว่าเป็นวิธีแก้ในลักษณะที่หากมีฝ่ายตรงข้ามทำคุณไสย การปักธูปกลับหัวจะทำให้คุณไสยที่ทำกลับเข้าตัวสู่ตัวผู้ทำที่ไม่หวังดี แถมยังบอกอีกว่าตนเป็นผู้แนะนำให้ทำเช่นนั้นเองด้วย กระทั่งลุงพลได้ออกมาด่าหมอปลาผ่านคลิปด้วยถ้อยคำหยาบ แต่เมื่อทีมข่าวไปสอบถาม เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นการตัดต่อคลิป เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงของผม เมื่อมีการแชร์คลิปนี้ออกไปก็ทำให้ทางหมอปลาออกมาไลฟ์สดบอกว่าจริงๆแล้ว ตนไม่ได้แนะนำให้ลุงพลปักธูปกลับหัว ที่บอกไปแบบนั้นก็เพราะต้องการปกป้องลุงพลจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุด สิบหก มีนาคมทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับหมอปลา ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่า หลังเห็นคลิปก็มั่นใจว่าไม่ใช่การตัดต่ออย่างแน่นอน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธ แค่มองว่าวันนี้ได้เห็นธาตุแท้ของลุงพลเป็นคนอย่างไร เรื่องการปักธูปกลับหัว ซึ่งก่อนหน้านี้ตนบอกกับสื่อว่าเป็นคนแนะนำไม่เป็นความจริง ที่ทำไปก็เพราะว่าแค่อยากปกป้องลุงพล ให้สังคมรับรู้เพียงแค่ภาพลักษณ์ดีๆ ประกอบกับป้าแตนมาบอกกับตนว่าการปักธูปกลับหัวครั้งนี้แรงมาก ก็เลยบอกกลับไปว่าถ้ามีคนถามก็ตอบไปว่าหมอปลาเป็นคนสั่ง นอกจากนี้ตนยังต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านกกอก เพื่อแก้ตัวด้วยการขอขมากับผู้เฒ่าผู้แก่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทนลุงพลและป้าแตน ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องอะไรของตนเลย และวันนี้ลุงพลยังมีการต่อว่าตนต่อหน้าและลับหลังอีก บวกกับยิ่งมาได้ยินคำถามจากปากของลุงพลที่ถามสื่อว่า หมอปลาจริงใจกับผมแค่ไหน ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเหลืออดเหลือทนมากๆ คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับพระอาจารย์บุญมา หรือพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดภูผาแอก ในฐานะพยานในคดีน้องชมพู่ ซึ่งทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะให้เซ็นเอกสารคำให้การ พระอาจารย์บุญมาบอกกับทีมข่าวว่าตำรวจสภ.กกตูมเดินทางมาหาช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อรอเวลาให้ถึง เก้านาฬิกา โดยได้มีการทดสอบจับเวลาจริงจากนาฬิกาดิจิตอลสีเขียวที่ติดอยู่ข้างฝา และนาฬิกาเข็มที่อยู่ใกล้กับพระพุทธรูป เพราะเป็นหลักฐานเรื่องเวลาที่ระบุได้ชัดเจนในวันที่พระกำลังฉันเช้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาก่อนที่นายชัยพลหรือลุงพลจะขับรถมาถึงที่วัด ซึ่งเวลาประมาณ สิบนาฬิกา พระฉันเช้าเสร็จได้ลงไปเก็บบาตรพระและถ้วยชามที่โรงครัว ตอนนั้นลุงพลยังไม่มาถึงวัด กระทั่ง สิบนาฬิกาสิบนาทีลุงพลถึงจะมารับพระครูบารัตน์ พระอาจารย์บุญมาบอกอีกว่าตอนที่ตำรวจได้มีการสอบปากคำได้ให้ยืนยันเกี่ยวกับไทม์ไลน์ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับครั้งแรกที่เคยให้ข้อมูลกับตำรวจ ประกอบกับเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เข้าเครื่องจับเท็จ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ไม่มีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลา หลังจากที่มีการยืนยันเป็นไปตามการให้ปากคำครั้งแรก ก็ได้มีการเซ็นเอกสารยืนยันคำให้การครั้งนี้ โดยถือว่าเป็นครั้งที่สาม แต่อาตมาก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเหตุผลอะไร ถึงต้องมีการสอบปากคำซ้ำ ใช้คำถามเดิม แต่เมื่อตำรวจถามกี่ครั้ง ก็ยังเป็นข้อมูลชุดเดิม และหากจะเข้ามาสอบปากคำเป็นครั้งที่สี่ อาตมาก็พร้อมที่จะให้ปากคำเหมือนเดิม เมื่อทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ลุงพลในวันที่ แปด กรกฎาคม หกสาม ที่ผ่านมาลุงพลให้สัมภาษณ์ว่าผมเชื่อว่าพระอาจารย์บุญมาท่านอาจจะจำวันเวลาที่ท่านได้รับข่าวเด็กหาย มันคือวันที่เท่าไหร่ เวลาไหน ซึ่งผมยังยืนยันว่าวันที่ไปรับพระและคนอื่นๆที่ไปด้วยในวันนั้นไม่มีใครรู้เรื่องน้องชมพู่หายตัว ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน มารู้ตอนที่ลงจากวัดแล้ว ทีมข่าวได้เดินทางไปคุยกับนางพงสุดาเชื้อคนแข็งหรือย่าน้องอาชิ ในฐานะเจ้าของรถแบ็คโฮเปิดเผยว่าหากย้อนเหตุการณ์กลับไปในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม วันที่น้องชมพู่หายตัวไป ตนได้เจอกับน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาซึ่งมาถามว่าเจอชมพู่ไหมจากนั้นก็ได้เข้าไปที่ฟาร์มหนูหลังบ้านซึ่งคิดว่าน้องชมพู่วิ่งไปหาพ่อแม่จากนั้นเมื่อไม่เจอก็วิ่งไปที่บ้านของป้าแตนในวันดังกล่าวตนก็ช่วยค้นหาน้องชมพู่ในละแวกบ้านของตน และละแวกบ้านของลุงพลแต่ก็ไม่เจอเบาะแส กระทั่งเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาน้องอาชิได้กลับมาจากนอกพื้นที่พร้อมกับแม่น้องอาชิ ไปรวมตัวกันที่บ้านของน้องชมพู่ทันทีที่น้องอาชิ ลงจากรถมอเตอร์ไซค์ได้ตรงเข้าไปที่ใต้ต้นมะม่วงจุดที่เคยเล่นกับน้องชมพู่และพยายามตามหารถแมคโครสีส้มแต่ก็ไม่เจอมีเพียงรถบรรทุก ดินตกอยู่บริเวณใต้ต้นมะม่วง ตนมีความเชื่อว่ารถแมคโครต้องติดมือไปกับน้องชมพู่หรือติดไปกับคนร้ายที่อุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา กระทั่งไปตกอยู่บริเวณใกล้โขดหินใหญ่ คดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลกล่าวว่าเรื่องที่ลุงพลมอบเงิน หนึ่งแสน บาทจากค่าตัวที่ไปออกงานต่างๆเป็นเงินรางวัลนำจับ และให้กับคนที่แจ้งเบาะแสคดีน้องชมพู่มันสะท้อนถึงความจริงใจที่ลุงพลอยากให้ตำรวจได้ตัวคนร้ายให้ได้ เป็นการแสดงออก ถึงความจริงใจขณะเดียวกันสารวัตรแรมโบ้บอกอีกว่าส่วนตัวขอมอบเงิน สองหมื่น บาทสมทบทุนกับลุงพล รวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เป็นเงินรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่อยากให้พลเมืองดีทั่วประเทศออกมาให้เงินรางวัลนำจับน้องชมพู่ ถ้าได้เงินหลายแสน หรือหลักล้านมั่นใจว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนเพราะเป็นการล่อบางคนที่รู้เห็นแต่ไม่กล้าออกมาพูดเนื่องจากกลัวความไม่ปลอดภัย แต่ถ้ามีเงินล่อคนที่รู้เห็นซึ่งอาจไม่ใช่คนร่วมกระทำผิดเขาก็อาจจะออกมาเป็นพยานให้และคนร้ายจะรับสารภาพโดยจำนนต่อหลักฐาน ส่วนเรื่องของตำรวจเชิญลุงม็อกไปพูดคุยและพาไปชี้จุด ส่งพระที่วัดภูกะโล้นเป็นผลดีกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะตัวลุงพลเป็นผลดีกับคดีพนักงานสอบสวนจะได้ตัดทุกๆประเด็นออกเพื่อดูว่ากลุ่มคนร้ายเป็นใคร เวลาที่แน่นอน เด็กหายไปน่ะตอนไหนกันแน่ เมื่อตำรวจได้ข้อมูลแล้วจะไปวิเคราะห์จนตกผลึกยืนยันเป็นผลดีเป็นการเคลียร์ทุกประเด็นเพื่อไม่ให้จับแพะ พันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิบุตร อดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจ วิเคราะห์ให้ Amarintv ฟังว่าการเชิญนายม็อกไปสอบถามสอบปากคำเพิ่มเติมไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลย เพราะยิ่งสอบมากก็ยิ่งงง สอบไปสอบมานายม็อกก็งงเอง สอบจนมีพิรุธให้ได้ อีกอย่างประชาชนไม่ได้มีหน้าที่แค่การแสดงความบริสุทธิ์ ตำรวจต่างหากที่ต้องไปหาพยานในการกระทำผิด ไม่ใช่มาเค้นสอบเพื่อให้ประชาชนเป็นเป้าความคิด เมื่อสรุปว่าการสอบนายม็อกเป็นผลดีอย่างไร สารวัตรแรมโบ้บอกว่าเป็นผลดีกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะลุงพลตำรวจได้ตัดบางประเด็นที่สงสัยออก ส่วน พันตำรวจเอกวิรุธบอกว่าไม่เป็นผลดีกับใครเลย ยิ่งสอบยิ่งงง